ฮั่นแน่ มาอีกแล้วครับ อีกคลิปครับพี่น้องครับ ซ้ำมัน อ๋อ สวัสดีครับ
ดีใจด้วยนะคะคนติดตาม10,000แล้วว่าซั่นแม่นบ่
โอ้
ใช่ค่ะ
มัน 10,000 แต่โดนแล้ว แต่ว่าตอนนี้บ่ไปไสมาไสเลย
นี่หม้องนอนหม้องเซาเรานะคะ
คลิปก็มื้อละ
เขาเจ้ามาฮอดตี 4 ตี 5บ่นี้เพิ่งตื่นมาตี 5:30พี่บอยโทรปลุกนี่หม้องนอน
บ่รู้ตื่นมาก็แจ้งแล้ว
นี่ค่ะคุณสาลำหาสาลำเหรอ
น้องหยกประภาดา แดนเซอร์ที่สวยที่สุดในสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่ ขอบคุณค่ะ สวยน้อยหนึ่งขอบคุณค่ะผู้ให้
เลิศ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 สถานที่เลิศ
สวัสดีค่ะ
น้องแสงตะเวนจ้า
เดี๋ยวจะเป็นจ่ามาผมกับแสง
ครูไก่สวัสดีครับ
ย่างหาหม้องหลับหม้องนอนอยู่
ครูอยู่
เต็มแล้วติรีสอร์ทฮะ
รีสอร์ทเต็มแล้วเด้ครับ
รีสอร์ทเต็มแล้วพี่น้อง
ฮะ
เอาไม่แน่เลย
เออนี่
น้ำเงินรีสอร์ท
ตกไปมาวันนี้ บ่อยากจะพา
ตอนนี้ก็พออยู่อยู่แหล้ว
แต่ว่าตกไปมาที่
ตกไปมานี่
ตกบ่ายมานี่ก็
เริ่มแล้ว
โอ้ย
ตกบ่ายมานี่
เลยบ่ายไปไหนแฮ่งค่ำมัน
ตกบ่ายมานี่นอนบ่ได้เลย
แม่น แม่ตกไปมา
จักหน่อยนี่
ร้อนแน่นอน
เลยเช้ามานี่ก็เที่ยงนี่
อืม
<coughs> วันนี้จะยังไงก็ช่าง แต่ว่าตอนนี้ผมสืนมาก สืนมอกกอกเลย เราออกมา จาก อยุธยา ประมาณตี 3นะครับ มาถึงนี้ก็ ตี 5กว่าๆ แต่ว่าผมลุกลงมาจากรถประมาณ6 โมง เช้านะครับ แม่สั่งแล้วบ่
อืมแม่บ่หิวข้าวแม่สิกินน้ำ
เอาก็ไป ขนของปูสาด อยู่เนาะ สั่งข้าวก่อนนะ ผักดอง เอาอิหยังดีวะ เอาหมูกรอบหมูกรอบ เอากะเพราหมูกรอบจานหนึ่งครับ เอาเผ็ดน้อยนะครับผม เอาครับ ไข่ดาว
เอาน้ำบ่
แม่เอาน้ำให้ผมนำแม่ เอาเย็นๆก็ได้ครับ โอ้วิวดีมาก แสงตะเว็นจ้า
พ่อครับ แถวนี้มีวินมอไซค์ไหม ไม่มี
ลงแต่แน่เลย แต่ก่อนล่ำดีโกมากสู้
เขามีน้ำแข็งขายไหม
หืม
เขามีน้ำแข็งขายไหม
น้ำแข็งบ่รู้คือกัน ถามเขาเจ้าเบิ่งติล่ะ
เพราะวันเบิด ในทางผีกุ้งมีบ่
ใช่ยังเอาไปแช่ไว้ เดี๋ยวมาซักผ้ามาให้เด็กนอน
ไปซักผ้าได้จักหน่อย
ที่เขาให้มันเหลือสิไปซัก
ลูกพี่แล้วบอกมาเบิ่งใส่คลิปก่อนไม่เห็น
เจ้าบ่เห็นเดี๋ยว
หาเพลงให้กัน
เขาบ่ได้คอยห้องเพลงกันทางเพลง จากคงช่องเป็นดอกแค่ เกือบนั้นลงเกือบนั้น
เกี่ยวกันได้ลุง
เกือบนั้นดำน้ำเลย ที่เดียวกันที่ยังโลมีลง
กล้องมาตื่นเลย <laughs> แม่งานอยู่นี่เฮาเล่นฮอดยามใดนี่
บ่รู้คือกันเพิ่นสั่งมื้อแลงพุ่นล่ะ เมื่อคืนฮอดตีหนึ่ง
ฮอดคือจังมื้อคืนนี่ก็ดีนะ
อันนี้ในเมืองในเมืองแม่นบ่
บ้าน
อันนี้คืออยู่ในเมืองแม่นบ่
มันก็เช็ดในเมือง
เลิกซะมื้อวานนี่ก็ดี ค่อยฮอดบ้านก็แฮ่งเร็ว
มื้อวานตีหนึ่ง เฮาเว้นจักมื้อสองเฮาว่างสองมื้อ เดินทาง 23 24เนาะ นอนคักคักบัดนี้ นอนลงไป มันสิได้นอนหรือสิได้เฮ็ดหยังล่ะ บ่แม่นสิซักผ้าซักแพรบ่
โอ๊ย เข้าบ้านพักนะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ทำความสะอาดอันดับแรกเลย
โอ้ยบ้านเฮาบ่แม่นฝุ่นหนา10เซนแล้วบ่เรียก
ทำความสะอาด
บ่ได้เข้าจักเที่ย
ทำความสะอาดก่อน
เออ
เลิกแรกเลย ไปฮอดนะ ก็สิได้นอน
บ่ว่าแต่อยู่บ้านพักอยู่โดมล่ะ อยู่เรือน
ก็อยู่บ้านเฮือนเซาบ้านเซาเฮานั่นแหล้วมันหนาฝุ่นหนา10เซนแล้วบ่เนี่ย
เรือนเราเรือนแม่โดม บ่ได้เข้าจักเทื่อ กะเพราหมึก
ใครอ่ะ
บ่ ผมสั่งกะเพราหมูกรอบของผม เออ ไคอยู่มาฮอดแล้วมีร้านกับข้าวโลด แจ๋วแจ๋วอยู่
ขนาดเขาในห้องน้ำ
แม่น ถ้าบ่เข้าห้องน้ำก็พู้นย่างลงคลองทางหลัง ผมย่างไปแล้วว่างหั้น ทุลักทุเลมากเลย
หม้องนอนก็มีบ่คือมื้อวานนี้ มื้อวานนี้ โอ้
หม้องนอน
กว่าสิหาหม้องนอนได้
หม้องนอนก็มี
มื้อวานนี้มีแต่เดิน
มื้อวานน้ำก็ร้อนพร้อมเนาะ ลวกดากว่าซั้นหนิ
คืออยู่อันนั้นเลย น้ำคืออยู่วัดบางปิง
ร้อนกว่าอีก
เหรอ
ร้อนกว่าบางปิ้งอีก สาดลงจนว่าสะเดิดจนว่าเจ็บ
แต่ว่าตอนกลางคืนมันไม่ร้อนดิ บ่แต่บางปิงอะร้อน แต่ว่าเมื่อคืนนี้อยู่นั่นบ่ร้อน
แต่มื้อคืนเขาว่ามันออกสิอุ่นอุ่นนิดนึง มันเย็นแล้วคือ ไปไส
อ๋อแม่ก็สิไปหาหม้องนอนพู้นแหล้ว
อ๋อ โอเค
แม่น้ำคุ้มไผเสน่ห์ เนี่ย
โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ